วันนี้วันที่ 15 ตุลาคม ปี 2022 เวลาบ่าย 3 และนี่คือบันทึกก็ลุงจะแกะหน้าที่ 5 แกะกล่องสุ่ม Majorette หา GTR อีกสักทีอีกสักครั้ง จากประสบการณ์การแกะ ทำบันทึกแกะกล่องสุ่มหน้าที่แล้วหน้าที่ 4 ก็คือเราไม่ได้เลยนะครับแม้แต่คันเดียวจากการแกะทั้งหมด 6 สุ่มมั้งคราวที่แล้ว คราวนี้ผมก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยรอบเนี้ยเราจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ละผมก็เลยมีไอเดียว่าคือจริงๆแล้วอ่ะตามหน้าเพจ Facebook ที่ผมลองไปหาดูนะคือเขามีวิธีส่องผ่านไอ้รูเล็กๆ2รูเนี่ยหรือรูเล็กๆ2รูเนี่ยหรือการดูรหัสแต่รหัสเนี้ยมันไม่ชัวร์ไงว่ามันจะมีทุกกล่องอ่ะบางกล่องเขาก็แปะบางกล่องเขาก็ไม่ได้แปะ แต่ที่วิธีที่นิยมก็คือการดูรูถ้าในเรื่องของถ้าเป็นไข่นะแต่ผมว่าดูไม่เป็นไงดูยังไงวะไม่รู้จะดูยังไงอันนี้ผมก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ้ย ถ้าเราเอารถคือผมมามีโมเดลรถตัว Majorette GTR เนี่ยอยู่หลายคันก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราคือเห็นไหม รถแต่ละคันที่อยู่ในไข่อะเวลาเขย่าเสียงน้ำหนักอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันเว้ยผมก็เลยเอา GTR ที่ผมมีอ่ะทั้งที่เป็นรุ่น Nismo GT3 แล้วก็เป็น GTR ปกตินะมาลองใส่ไข่เนี่ยอย่างนั้นเนี่ย นี่อันนี้คือเป็นตัว GTR Nismo GT3 แล้วผมลองเอามาใส่ถุงพลาสติกนะผมใส่ถุงพลาสติกใส่กระดาษให้เหมือนของจริงเลยแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ลองมาเขย่า เขย่าแล้วก็ ให้เราคุ้นชินกับน้ำหนักแล้วก็เสียง เพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์ในการเขย่า ส่วนอันนี้ เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ใช่มาจากไข่นะอันนี้คือผมซื้อมือสองมาแล้วก็เอามาใส่ถุงพลาสติกเอามาใส่ไข่ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเพราะว่า GTR Nismo ตัวที่เป็น GT3 กับตัว GTR ปกติเวลาอยู่ในไข่เสียงน้ำหนักอะมันจะ การให้ตัวเวลารถอยู่ในไข่มันจะไม่เหมือนกัน นะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยตัวล้อด้วยผมก็เอารถที่ผมมีเนี่ยมือสองเนี่ยมาลองใส่ดูนะครับ นี่ทั้งสองแบบเลยทั้งรถเนี่ยรถ GTR ปกติ แล้วก็ตัว Nismo GT3 นะครับอันนี้เพื่อให้เราอ่ะคุ้นชินกับการจับเสียงแล้วก็น้ำหนักเพื่อที่ว่าเวลาเราไปเดินตามเซเว่นเนี่ย แล้วเราหยิบเราจะได้ อ้างอิงกับน้ำหนักแล้วก็เสียง การเขย่ากอกแกกกอกแกกเนี่ย ว่าเอ้ยเวลาเราเลือกก็ได้เลือกเสียงเลือกอะไรที่มันคล้ายๆกับที่เราฝึกกันมาอย่างหนักหน่วง นะครับแต่คราวนี้ต้องสารภาพเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วแหละว่าไอตัวผมพยายามตามหา Nismo GTR Nismo GT3 สีดำคือผมเห็นในหน้าเพจเขาขายมือสองนะ250 บาท ผมซื้อมาแล้วเพราะฉะนั้นการเปิดครั้งนี้จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้กดดันมาก ได้ก็ดีไม่ได้ อย่าเลยได้ดีกว่า นะครับ หลังจากการฝึกการเขย่าไข่และเขย่าล้ออย่างหนักหน่วง ก็ได้มาทั้งหมด7สุ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 8อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วใช่ไหมเราเรียกรุ่นพี่ Majorette GTR มาลายล้อมน้องๆสุ่มแต่ว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนแนวอะไรไป เราเอา rare item GTR Nismo GT3 VLT มาเป็นประธานในพิธีในการเปิดสุ่มไข่และเปิดสุ่มล้อวันนี้นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของทั้งตัวผมและ สุ่มทั้งหมดมาเรามาเริ่มกันเลย อันนี้จริงๆผมซื้อมาทั้งหมด8แต่ผมว่าอยากเปิด7ผมว่า7อ่ะดีเลข7อ่ะ7สำเร็จไง7กับสำเร็จมันดูเป็นตัวสะกดเดียวกัน มันต้องดีแน่นอนคราวที่แล้วเปิด6มันดูแบบ6 6 6ไปหมดอ่ะ6 6เละเทะเลยคราวที่แล้ว อันนี้ผมลองแล้วอันนี้ผมลองเปิดมาหนึ่งแล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่เคยเห็นนะผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเริ่ม เบิกฤกษ์มาดีกับคันแรก อันนี้ผมลองเปิดดู ลองเปิดผมซื้อมา8ไงอยากจะเปิดแต่อยากจะเปิดแค่7ก็เลยอันนี้ ได้เป็น Revo ใช่ไหม Toyota Revo ไม่เคยเห็นนะเป็น double cab แล้วก็มีไอตัวเหมือนหลังคาคลุมด้านหลังด้วยอ่ะ แปลกมากเลยไม่เคยเห็น อันนี้ผมถือว่าอันนี้ถือว่าไม่แย่นะสำหรับผมถือว่าดีเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดตัวทั้ง7สุ่มนั้นเลยเป็น4ไข่แล้วก็3ล้อนะครับ บอกเลยว่าไข่และล้อพวกนี้ผ่านการเขย่ามาอย่างหนักหน่วงจนผมมั่นใจว่ามันมีน้ำหนักและเสียงในการเขย่าโมเมนต์การเขย่าอยู่ภายใน ใกล้เคียงกับตัวที่ผมทดลองอันนี้มานะครับรอดูว่า สิ่งที่เราฝึกมามันจะได้ผลไหม เรามาดู ล้อที่1นะครับ GTR ไหม ลืมเปิด แต่ล้อเนี้ยมันดูกอกแกก มากกว่านะถ้าเป็นไปได้มันอาจจะเป็นตัว GTR ปกติคันนี้ แต่เป็นไป ได้ยาก เงี้ย โอ้ น่าจะเป็น Mazda อ๋อ Lamborghini Aventador เนาะเป็นรถตำรวจดูไบ คราวที่แล้วเราก็เปิดได้รถตำรวจดูไบแต่น่าจะเป็น Ford Mustang มั้ง สวยงามเนาะ รถเขาสวยอยู่แล้วเลย อันนี้ผมถือว่าก็โอเคนะ โอเคมาคันแรก พลาดไป มาล้อที่สอง ล้อที่สองเนี่ย ถ้าเทียบกับอันแรกนะผมว่ามันคล้าย กับ GTR มากกว่าอันแรกนะ คือล้อมันต้องแบบเวลาเขย่าด้านเนี้ยมันจะต้องแบบตึบๆนิดนึงอะเขย่าไม่ค่อยไปเพราะด้วยรถ GTR มันค่อนข้างยาวแต่ว่าด้านข้างเนี่ยมันจะให้ตัวยิงเห็นปะมันจะมีเสียงกึกๆนิดนึง เนี่ยพูดไปเรื่อยเปิดออกมาก็ไม่ใช่หน้าแหกเปล่าๆ ไม่ใช่ แต่คืออะไรน่าจะเป็น อะไร มาดูสิ ว้าว Ford Mustang เยี่ยม แต่ผมยังไม่เคยมีสีนี้นะผมมีสีส้มที่เป็นลายไฟป่ะ2คันแต่ไม่เคยมีสีเขียวนี่เลย รายละเอียดรถ ดีนะ เปิดประตูได้ไหมเปิดประตูได้ด้วยสองข้าง ไอ้คันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นปกติผมจะติดตามเพจของ Majorette เขาไงไม่ว่าจะเป็นเพจของแฟนคลับหรือว่า ไม่รู้เพจของทางร้านเขามีหรือเปล่าแต่เพจของทางแฟนคลับอะไรเงี้ยหรือเพจตามรถเหล็กตามเพจรถเหล็กต่างๆอ่ะ ก็ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวผมยังไม่เห็นคันนี้คันนี้เห็นอยู่แล้วแหละแต่คันนี้ก็ยังไม่เห็นคันนี้ก็ไม่เคยเห็นตามหน้าเพจ รู้สึกว่า โอเคอยู่นะการเปิดครั้งนี้ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ GTR ก็ตาม คันนี้ล้อเนี่ยแย่สุดเลยจริงๆผมว่านะเผลอๆเปิดออกมาน่าจะเป็นรถเต่าเพราะมันโครงมากเลยเสียงแบบ แต่ก็ ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าไม่รู้คิดไงทำไมถึงซื้อล้อนี้มาอันนี้ผมว่าไม่ใช่ ฟันธงเลย มา โอ้โหเห็นสีชมพูแวบๆรถเต่าชัวร์รถเต่าปะ สีแดง อุ้ย อะไรอ่ะโอ้พอส โอ้ โอ้สวยงาม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รถที่เราตามหาก็ตามนะครับเป็น Porsche Carrera ป่ะ Porsche Carrera 911 Carrera โอ้สวยงามนะครับสีแดงเปิดประตูได้ โอ้เปิดครั้งนี้ผมถือว่า เปิดประตูยาก ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ GTR นะแต่ว่ารถที่เราได้ผมรู้สึกว่าโอเคเลย ฝากระโปรงมันเปิดได้โอ้ฝากระโปรงเปิดได้ด้วย แต่เปิดได้แค่นี้ มันจะสวยนะ ว้าว อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะตามหน้าเพจ แต่ก็ยังไม่ใช่คันที่เราตามหาอยู่ดี แต่ไม่ผิดหวังนะผมว่าเปิดมา3ล้อเนี่ย ดีหมดเลยสำหรับผมนะในความคิดผมนะถ้ารวมรถกระบะด้วยเป็น4เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่แย่ แต่ยังไม่ใช่ คราวนี้มาเปิดไข่แล้วผมว่ามีความหวังกับไข่มากกว่าเพราะคราวที่แล้วอ่ะ คราวที่แล้วแล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วเลยอ่ะเราเปิด GTR Nismo G3 ได้จากไข่ใช่ไหม แล้วไข่อ่ะผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในการเขย่าไข่มากกว่าการเขย่าล้อ มา ลองดู นี่คือสุ่มที่4แล้วเนาะไม่นับตัวรีโวนะ อุ้ยสีขาว อะไร ไม่ใช่แน่นอน เปิดถึงตรงนี้ยังไม่รู้เลยว่ารถอะไร ไหนดูซิ อ๋อ น่าจะเป็น Lamborghini Urus หรือเปล่า อ่ะไม่ใช่ <laughs> มัวไปเลย เป็น Chevrolet นะครับ Chevrolet Camaro สีขาว เป็นขาวด้าน เฮ้ยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาอีกทีมันผมเคยเปิดตามหน้าเพจ Facebook หรือตาม YouTube อะเหมือน Majorette เขาจะมีรุ่นที่เป็นเหมือน เชิงหรือมันจะ limited อะซึ่งเป็นรถหน้าตาแบบเนี้ยคราวที่แล้วเราเปิดแบบ คราวที่แล้วหรือคราวก่อนนู้นเราเปิดได้ Audi A1 สีดำเนาะดำด้านผมจำได้ ซึ่งไอ้ดำด้านกับขาวด้านเนี่ยเหมือนมันเป็น item ที่ ไม่ปกติเหมือนอาจจะไม่ถึงกับ rare แต่อาจจะ limited อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคันนี้ก็เป็นขาวด้านผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็น limited เหมือนกันเนาะไม่แน่ใจใครมีความรู้มาช่วยบอกผมหน่อยนะครับ นี่แต่ถือว่าดีดีดีอันนี้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อุ้ย มาเหลืออีก3อันอันนี้มันเขย่าแล้วมีความแน่นมีความให้ตัวแต่ก็มีความแน่นอยู่ อาจจะเป็น GTR ปกติ GTR ที่ไม่ใช่ Nismo GT3 อ่ะ ถ้าวันนี้เปิด7สุ่มรวม Revo 8สุ่มเนี่ยแล้วไม่ได้เลยยังไม่ได้ GTR เนี่ยผมว่าจะหยุดพัก การเปิดไข่ไปสักพัก รู้สึกเจ็บปวด มาไหม โอ้ยคุณว่าไม่เหมือนจะไม่ใช่ไม่ใช่ละโอ้โห คันเบอร์เริ่มมาเลย เฮ้ยเปิดรอบนี้ผมถือว่าไม่แย่เลยนะรถแต่ละคันที่ได้ออกมาเนี่ยอันนี้เป็น Mercedes-Benz AMG G63 โอ้เปิดฝากระโปรงได้แง้มๆ อีครั้งนี้เปิดมายังไม่มีคันที่แบบรู้สึกว่าผิดหวังนะไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะครั้งก่อนๆเปิดมาแต่ละคันมันจะแบบน่าเชี่ยไม่น่าเลยอะไรเงี้ย แต่คันนี้เปิดมาทุกคันนะผมรู้สึกว่ายังโอเคอยู่เลยยังโอเคอยู่ทุกคันที่เปิดมาตอนนี้เปิดมาทั้งหมด 4-6 คัน แต่ก็ยังไม่มี GTR ผมเห็นในตามหน้าเพจ Facebook อ่ะกลุ่ม Majorette เขาเปิด GTR สีแดงกันได้เปล่าเปิดเหมือนแบบมีบางคนซื้อมา 4-5 ชุด 4-5 สุ่มเปิด GTR ได้3คันนี้2คัน3คันนี้ อย่างกระแจก แล้วทำไมผมแม่งไม่ได้วะงง อ่ะมา อีก2อันที่เหลือ ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง เฮ้ยสีแดงว่ะสีแดงปะวะ ไม่ใช่สีขาวโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆอุ้ยซ้ำเหรออุ้ยซ้ำโอ้ซ้ำกับคราวที่แล้วแน่เลยจริงๆด้วย ความผิดหวัง ซ้ำไหมวะเหมือนไม่ซ้ำนะคราวที่แล้วจำได้ก็ได้รถแบบนี้เลย Ambulance Ford มา Dodge อ๋อคราวที่แล้วเป็น Ford Mustang ป่าวะไอ้ Ambulance เนี่ยแต่คราวนี้เป็น Dodge Charger ไม่เขียนแต่คราวที่แล้วก็เปิดได้ Dodge Charger หรือ Dodge Challenger something แบบนี้แหละ แต่คราวที่แล้วเปิดได้สีอะไรวะคราวที่แล้วเปิดได้สีเขียว คราวนี้เปิดได้เป็นรถพยาบาล ก็สวยนะ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เหลืออันสุดท้ายแล้วว่า เหนื่อยใจ GTR ไม่โผล่ออกมา อยู่ไปก็เสียเวลา มา ซึมซับพลังออกจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึมซับพลัง โหคันนี้มันแน่นมากเลยอ่ะมันมีสิทธิ์จะเป็นรถกระบะหรือรถตู้อ่ะ ทำไมคนอื่นเขาเปิดกันได้เปล่าๆผมไม่เปิดไม่ได้วะ อันนี้ อะไรอ่ะ อ๋อทั้งหมด โอ้โหโอ้ย กูว่าแล้ว GTR มาเป็นดุ้นเลย เดี๋ยวมึงโดนแน่รถตู้คันนี้แหละ มาเป็นรถตู้เพนเพเลยเนี่ย พระเจ้าถ้วยกล้วยทอดเดี๋ยวมึงโดนกูจะเอามึงมาโม สรุปผลประกอบการวันนี้เราได้ สองสุ่มสุดท้ายนี่มีความบรรลัยประมาณหนึ่งนะแต่ว่า 5-6 สุ่มแรกถือว่าโอเคเลยนะ ได้ตัว Porsche 911 Carrera ใช่ไหมได้คันนี้ด้วยคันนี้เหมือนถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะ limited หรือ limited หรืออะไร something เลย แล้วก็ได้เบนซ์AMG G63 สีส้มอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ คันนี้เปิดสุ่มวันนี้ถือว่าสำหรับผมนะถือว่าไม่ได้ แย่มากแต่ก็ยังไม่ได้ GTR อยู่ดีก็คงอาจจะต้อง พักกายหลบไปเลียแผลใจ ก่อนนะครับวันนี้ก็ขอจบบันทึกหน้าที่5แกะกล่องสุ่ม Majorette ไว้ที่ตรงนี้นะครับหากคำพูดหรือข้อความหรือข้อมูลอะไรมีอะไรที่มันผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะที่นี้นะครับใครที่รู้ข้อมูลที่ถูกต้องก็สามารถมาบอกมากล่าวได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างจนกว่าจะพบกันใหม่กับ Mystic Grocery บันทึกรถเหล็กกับลุงร้านชำสวัสดีครับ